เรียนบอกว่าเนี่ยไอเด็กเนี่ยมันติดยาเพราะว่ามันมาจากหมู่บ้าน A ไอเด็กมาจากหมู่บ้าน A นี่แม่งติดยาทุกคนมันก็โยนกลับไปสู่พ่อแม่เออไอเด็กครอบครัวเนี่ยติดยาทุกคนไอพ่อแม่ก็บอกกูส่งเรียนโรงเรียนมึงเนี่ยนะแม่งติดยาหมดเลยลูกกูก็โยนกันไปกันมา
สวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่เดียเยนมาซูนในช่วงนัดคุยนะครับวันนี้ผมอยู่ที่นราธิวาสครับตอนนี้เราอยู่บนเขายุรปันอากาศหนาวนะครับวันนี้นะครับผมมีนัดคุยกับจิตแพทย์ท่านหนึ่งนะครับเป็นจิตแพทย์ในสามจังหวัดแล้วนะครับกับนายแพทย์กิฟลันวันนี้เราจะมาคุยว่าเราจะเลี้ยงลูกกันยังไงให้ห่างไกลยาเสพติดแล้วก็พวกบุหรี่พวกนี้นะครับเนื้อหาจะเป็นยังไงนั้น ครับ สวัสดีครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้องกับหมอกิฟลันแล้วครับเดี๋ยวให้หมอกิฟลันได้แนะนำตัวก่อนครับ
ผมนายแพทย์กิฟลันดอเลาะนะครับเป็นจิตแพทย์โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์นะครับก็ดูแลงานสุขภาพจิตแล้วก็ยาเสพติดของในพื้นที่นราธิวาส
หลักๆเนี่ยถ้าดูในเพจของหมอกิฟลันเนี่ยก็จะเห็นว่าจะมีสาระเกี่ยวกับการเลี้ยงดูลูกเนาะก็เลยมีคำถามว่า
อ่า อืม
ในสังคมเราตอนนี้มันมีเด็กติดยามีเด็กติดบุหรี่ค่อนข้างที่จะเยอะมากเด็กโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่คราวนี้เราจะทำยังไงคือเด็กที่ติดไปแล้วมันก็ก็ยากอะเนาะที่จะรักษาแต่คราวนี้เราจะสร้าง generation ใหม่ที่ไม่อยากให้เขาติดอีกครั้งนึง
คืออย่างนี้คือมันแบ่งผมแบ่งเป็นสามส่วนใหญ่นะสามส่วนใหญ่หนึ่งก็คือตัวเด็กสองก็คือการดูแลสามก็คือเชิงนโยบาย มาดูตัวเด็กก่อนเราเจอว่าเด็กที่ที่ไม่ค่อยติดยาเนี่ยนะข้างในเขาเนี่ยจะมีเราเรียกว่าภาษาทางจิตวิทยาเรียกว่า self-esteem หรือแปลเป็นไทยแปลว่าการเห็นคุณค่าของตัวเองเราเจอว่าเด็กหลายคนเนี่ยเหมือนอยู่ในสังคมที่ติดยาหมดเลยนะแต่ก็ตัวเองก็หลุดมาได้เป็นทองเนื้อเก้านะหรือว่าเด็กบางคนเนี่ยที่อยู่ในสังคมที่ดีแต่เขาก็พลาดไปได้ไอ้ความแตกต่างเหล่านี้ที่ทำให้ป้องกันเด็กคนหนึ่งเนี่ยในในปัจจัยภายในทางจิตใจเรียกว่า self-esteem คือเด็กที่เห็นคุณค่าของตัวเองเนี่ยเขาจะไม่เอาตัวเองไปแลกกับสิ่งที่ไม่ดีไม่ได้เฉพาะเรื่องยาเสพติดนะเรื่องอื่นๆก็เหมือนกันคนที่มีความภูมิใจในตัวเองเห็นคุณค่าของตัวเองเนี่ยเขาจะไม่ค่อยทำอะไรที่จะทำให้ชีวิตเขาเสียหายอันนี้มองในแง่ของบุคคลนะมองขึ้นไปอีกระดับหนึ่งก็คือการเลี้ยงดูมันก็มีการวิจัยเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับยาเสพติดแต่โดยสรุปที่มีการพูดคุยกันในวงการยาเสพติดเนี่ยมีสี่อย่างที่สามารถป้องกันยาเสพติดได้ข้อที่หนึ่งคือ เรียนดีตั้งใจเรียนเราจะเห็นว่าไอเด็กที่เรียนเก่งเนี่ยที่พวกเราที่เรียนตั้งใจเรียนเนี่ยไม่ค่อยติดยา
อ่า
แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆมันก็มีหลุดบ้างแหละมีอุบัติเหตุบ้างแต่ว่าโดยส่วน
เรียนดีกับเรียนเก่ง
มันก็คล้ายๆกันคล้ายๆกันจริงจริงเรียนเก่งก็โอเคหนึ่งแต่ว่าไอ้ความเก่งเนี่ยมันหลากหลายจริงมันก็กลับไปข้อตะกี้ก็คือว่ามันต้องให้เขาเนี่ยภูมิใจในในความรู้ของเขาบางคนอาจจะเก่งวิทยาศาสตร์นะก็ไปบางคนเก่งคณิตศาสตร์ก็ไปคณิตศาสตร์บางคนเรียนเก่งทางศิลปะก็ไปทางศิลปะเพราะฉะนั้นโดย concept คือเราจะต้องถ้าเขาถนัดอะไรเราก็ต้องส่งเสริมทางนั้นเพื่อให้เขาเนี่ยรู้สึกภูมิใจในตัวเขาพอเขาภูมิใจในตัวเขาเขาก็จะรู้ว่าเอ้ยตัวเราเนี่ยมีค่า เขาก็จะไม่เอาตัวเขาเนี่ยไปแลกกับอะไรที่ไม่ดีเราต้องเปิดโลกการเรียนดีให้มันกว้างให้ความเก่งเนี่ยมันหลากหลายเพื่อที่จะดึงคนเนี่ยให้เข้ามาในข้อที่หนึ่งเนี่ยให้มากที่สุดมันก็จะช่วยป้องกันเด็กเนี่ยจากการติดยาได้
คือคือตอนนี้เราพยายามว่าการเด็กเก่งเนี่ยมันมีอยู่ช่องช่องทางที่น้อยใช่ไหม
ใช่น้อยน้อยมันทำให้เด็กเก่งอืม
ทำให้ ทำให้เด็กรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าในตัวเองน้อยลงเพราะแบบสังคมหรือผู้ใหญ่มองว่าเด็กเก่งมันต้องไปทางนี้เท่านั้น
ใช่ใช่ ต้องต้องวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เท่านั้นใช่อันนี้อันนี้ข้อที่หนึ่งข้อที่สองเนี่ยเราเจอว่าเก่งกีฬาฝรั่งเนี่ยพอเด็กเก่งกีฬาเหมือนเวนรูนี่เลโอเนลเมสซี่โรนัลโดพวกเนี้ยเจ็ดแปดปีมันก็จะเข้า academy ละพอเข้า academy เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเข้าระบบที่เข้มงวดแล้วก็มีการดูแลที่ดีเขาก็ก็จะโอกาสที่ไปเสียผู้เสียคนก็ยากนะบ้านเราเนี่ยไอ้สิ่งพวกนี้มันก็เริ่มเข้ามาก็จะเห็นว่าก็จะมี academy เพิ่มขึ้นผมมีญาติพี่น้องหลายคนที่อยู่ใน academy ฟุตบอลเนี่ยแล้วก็เจอว่าเอ้ยมันก็มันก็ไม่ติดยานะทั้งที่แบบในหมู่บ้านมันมันก็เละเทะพอสมควรนะแต่แกก็หลุดพ้นได้เพราะฉะนั้นข้อที่สองคือกีฬาดีเรียนดีกีฬาดี
เรียนดีกีฬาดี
ข้อที่สามเนี่ยเราเจอว่าในครอบครัวที่ผู้ปกครองเนี่ยมีส่วนร่วมกับโรงเรียนเนี่ยเด็กไม่ค่อยติดยา เพราะว่าอะไรโลกของเด็กเนี่ยมีอยู่ไม่กี่โลกมีบ้านโรงเรียนบ้านโรงเรียนใช่ไหมตอนนี้ปัญหาคือว่าพอเด็กมันมีปัญหาเนี่ยมันโยนกันไปกันมาเช่นเรียนโรงเรียนกอไก่เด็กติดยาโรงเรียนบอกว่าเนี่ยไอเด็กเนี่ยมันติดยาเพราะว่ามันมาจากหมู่บ้าน A ไอเด็กมาจากหมู่บ้าน A นี่แม่งติดยาทุกคนมันก็โยนกลับไปสู่พ่อแม่เออไอเด็กครอบครัวเนี่ยติดยาทุกคนไอพ่อแม่ก็บอกกูส่งเรียนโรงเรียนมึงเนี่ยนะแม่งติดยาหมดเลยลูกกูอย่างเงี้ยก็โยนกันไปกันมามันก็เลยกลายเป็นปัญหาไงก็เลยเจอว่าอันหนึ่งก็คือการที่จะทำให้โรงเรียนกับผู้ปกครองเนี่ยมันผสานกันได้เราเรียกว่าดูแลเด็กแบบไร้รอยต่อแต่ไม่ใช่โรงเรียนแม่งก็เรื่องโรงเรียนไอ้บ้านแม่งก็เรื่องบ้านอย่างเงี้ยมันคนละเรื่องกันข้อที่สี่เราเจอว่าพ่อแม่ประเภทที่รับฟังเด็กพ่อแม่ที่รับฟังเด็กเนี่ยเด็กไม่ค่อยติดยาหรือพลาดไปติดยาเนี่ยโอกาสเขาจะกลับมาง่ายกว่าผมเจออย่างนี้จริงผมเนี่ยตรวจคนไข้ยาเสพติดน่าจะหลักพันนะพันหลายพันคนเนี่ยผมเจอว่ามันจะมี pattern หนึ่งก็คือว่าส่วนใหญ่เป็นพ่อประเภทที่ไม่ฟังลูกไอ้ฟังแม่ไม่เท่าไหร่พ่อเผด็จการพ่อเผด็จการเนี่ยจะแบบคนละเรื่องเลยถ้าถ้าเสียแล้วจะจะกลับมายากไอ้พ่อประเภทหนึ่งที่ผมไม่ค่อยเจอว่าลูกจะจะเสียคนเยอะเนี่ยนะหรือไม่ก็ถ้าเสียเนี่ยมันกลับมาง่ายคือพ่อประเภทที่เป็นเพื่อนกับลูกได้
เผด็จการเผด็จการ พ่อสำคัญหมด
พ่อสำคัญพ่อสำคัญเพราะพ่อเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ต่อลูกชายมากกว่าต้องบอกว่าเนี่ยบ้านเราเนี่ยคนที่ติดยาส่วนใหญ่เป็นลูกชายไม่ใช่ลูกสาวเพราะฉะนั้นผู้ชายเนี่ยถ้ามีพ่อที่ที่ดูแลจัดการไม่ดีมันก็จะเสียหายเยอะแต่โดยรวมก็คือว่าครอบครัวเนี่ยต้องรู้จักที่จะฟังลูกเราจะมี concept ว่าเนี่ยต้องสั่งสอนสอนลูกกลับมาก็สอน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 ไปโรงเรียนก็โดนสอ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 นลูกไม่เคยพูดเลยได้แต่ฟังอย่างเดียวเนี่ยพอเขามีอะไรเนี่ยเขาจะไม่กล้าบอกเช่นฉันเนี่ยเครียดเลิกกับแฟนแต่ที่บ้านก็สอนแล้วว่ามึงอย่างนั้นมึงไปมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยนะลูกเนี่ยพอมีปัญหามันก็จะไปปรึกษาเพื่อนเพื่อนบอกเฮ้ยมึงไม่ต้องเครียดหรอกอกหักเรื่องเล็กมามามาดูดบุหรี่แต่ถ้าพ่อแม่อีกแบบหนึ่งพ่อแม่ที่โอเคฟังลูกแล้วก็เป็นเพื่อนกับลูกได้ลูกอกหักโอเคกลับมาเอาเป็นไงลูกโอเคนี่อกหักว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อจัดการให้เอาอย่างเงี้ยก็จะเป็นอีกอีกแบบสี่ข้อเนี้ยข้อแรกรายบุคคลก็เป็นของ self-esteem ของการเห็นคุณค่าตัวเองเรื่องของเชิงครอบครัวโรงเรียนเนี่ยก็มีสี่ข้อที่พูดไป กว้างกว่านั้นใหญ่กว่านั้นเนี่ยเป็นเรื่องของนโยบายเนี่ยมันก็มีโมเดลที่น่าสนใจคือของประเทศไอซ์แลนด์ไอซ์แลนด์แต่ก่อนเนี่ยเป็นเกาะไอซ์แลนด์เป็นเกาะที่สวยนะไอซ์แลนด์เนี่ยคนติดยาเยอะมากผมจำตัวเลขชัดๆไม่ได้น่าจะ
อ่าเล็ก
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเด็กติดเหล้าติดอะไรเงี้ยหกสิบเปอร์เซ็นต์
ๆหกสิบเปอร์เซ็นต์
ของวัยรุ่นทำมาสิบกว่าปีจนคนติดยาเหลือประมาณน่าจะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็เขาสรุปว่ามีอยู่ สี่ห้า อย่างนะข้อที่หนึ่งก็คือว่าทุกองค์กรเนี่ยทำงานภายใต้นโยบายเดียวกันข้อที่สองเนี่ยเขาจะทำให้เด็กเนี่ยมีเวลาว่างใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์มันไม่จริงเด็กเราแบบอ่าเดี๋ยวเราทำสนามกีฬาใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์เด็กก็ไปดูดบุหรี่บ้างไปนู่นไปนี่บ้างเป็นแหล่ง
แทนว่าแทนที่ว่าจะไปเล่นกีฬาก็ไปดูดบุหรี่ที่
ไปดูดบุหรี่เป็น
สนามสนามกีฬาแทน
ไอซ์แลนด์ทำไงไอซ์แลนด์เนี่ยให้เครดิตเครดิตคือให้เงินสมมุติว่าแบร์ชอบเตะบอลใช่ไหมโอเคเวลาว่างของแบร์ไปเอาเครดิตเนี่ยไปเข้าอบรมฟุตบอลกับโค้ชที่ดีๆไอ้โค้ชที่ดีๆเนี่ยมันก็อยากพัฒนาตัวเองสอนดีๆเพราะว่าเอ้ยกูได้เงินไงใช่ไหมไม่ใช่จิตอาสาอย่างเดียวอะไรนะกูก็ได้เงินข้อที่สามเนี่ยเขาทำสิ่งที่เรียกว่าการเคอร์ฟิว เคอร์ฟิวยังไงวัยรุ่นที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีหลังสามทุ่มห้ามออกจากบ้านทำยังไงก็ได้ให้เด็กเนี่ยอยู่บ้านตอนกลางคืนการบังคับอย่างเดียวอาจจะไม่เหมาะทางเดียวที่จะทำให้เด็กอยู่บ้านเราก็ต้องทำให้บ้านน่าอยู่
อาจจะต้องมีกิจกรรม
มีกิจกรรมที่บ้านทำให้บ้านน่าอยู่ทำให้เด็กเนี่ยโอเคอยู่บ้านแล้วมีความสุขไม่ใช่กลับบ้านปั๊บด่ากลับบ้านด่ากลับบ้านด่าใครๆก็ไม่อยากอยู่บ้าน
ต้องมีกิจกรรมอะไรที่บ้าน ทำให้บ้านเป็นที่ที่แบบเด็กรู้สึกว่าเป็นที่พึ่งกลับแล้วสบายใจ
อ่า คือทั้งหมดที่พูดเนี่ยมันเป็นเป็นสถิติติดยามันก็เหมือนในในทางการแพทย์มันก็คือเจ็บป่วยมันก็จะมีทัศนคติหลายอย่างของบ้านเรานะเช่นถ้าติดยาเนี่ยนะมึงก็ไม่ต้องเรียนหนังสือผมก็จะบอกว่าเฮ้ยไม่ได้สำหรับผมเนี่ยนะการติดยาก็คือติดยาเรียนหนังสือก็คือเรียนหนังสือก็จะบอกพ่อแม่หลายครั้งว่าเฮ้ยยังไงก็ต้องเอาให้ลูกเรียนเราเรียกเด็กติดยาหรือว่าผู้ป่วยยาเสพติดเนี่ยนะที่เรียนกับไม่เรียนมันต่างกันอันที่สองก็คือว่าเราก็จะสังคมเราจะเป็นสังคมที่ที่ด่าทอกันง่ายกว่าให้กำลังใจกันจะเห็นว่าหลายคนเนี่ยรู้ว่าลูกติดยาเนี่ยก็จะทะเลาะกันตีกันกระทืบกันซึ่งไอเนี่ยมันไปทำลายต้นทุนของการบำบัดยาเสพติดต้นทุนที่สำคัญที่สุดคือความสัมพันธ์ถ้าเขาเกลียดเราเนี่ยนะโอกาสที่เขาจะกลับมายากแต่ถ้าเขารักเราเนี่ยเขาจะกลับมาง่ายติด
สรุปง่ายๆคือถ้าถ้าเราอยากจะให้เด็กห่างไกลยาเสพติดน่ะ
อืม อืม
หนึ่งก็คือเราต้องทำให้เด็กรู้สึกว่าเขามีคุณค่า
ใช่เขามีคุณค่า
มี self-esteem แบบที่ดี
ที่ดีที่ดี
ด้านไหนก็แล้วแต่
ด้านไหนก็แล้วแต่
ผู้ใหญ่อย่างเราก็แค่เปิดทางให้เขาไป
เปิดทางอ่า
ทางทางทางที่เขาถนัดไม่ใช่ว่าไปจำกัดว่าช่องนี้เท่านั้นถึงจะเป็นเป็นเด็กดีได้เป็นคนที่มีคุณค่าได้แต่คุณค่ามาจากตัวเขาเอง
อืม ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ต่อไปก็คือความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่หรือว่าทางโรงเรียนต่างๆผมคิดว่านะต้อง
อ่า อืม อืม
balance ให้ดีระหว่างกรอบ
อืม
กับความอิสระของวัยรุ่นน่ะ
ใช่
คือผมเนี่ยไม่เคยยุ่งกับยาเสพติดเลย
อืม
ไม่เคยมีความคิดที่อยากจะไปลองมันเลยผมไม่เข้าใจว่าทำไมคนถึงอยากลองบุหรี่อยากลองยาเสพติด
อืม
เขาคิดยังไงมันเป็นเพราะอะไร
คือคือปัจจัยเรื่องการติดยานี่มันเยอะมากก็คือ
กรรมพันธุ์
กรรมพันธุ์กรรมพันธุ์มีส่วนเกี่ยวข้องกับการติดยาถามว่าเยอะขนาดไหนก็กลางๆไม่ได้เยอะมากอันที่สองเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะทำให้ เด็กเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องปกติสมมติผมไม่ไม่เรียนหนังสือผมอยู่บ้านเนี่ยเฮ้ยผมไม่สูบบุหรี่เนี่ยผมก็คบเพื่อนยากนะ
อ่า
กลายเป็นตุ๊ดเลยนะเฮ้ยมึงไม่สูบบุหรี่มึงเป็นตุ๊ดอะไรเงี้ยบ้านเราก็ชอบหรอกเพราะฉะนั้นการเข้าสังคมคือการต้องทำให้มันเป็นปกติ
อ่าใช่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  คือ normal เขากับ normal เราไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
คือ normal เราคือไม่สูบบุหรี่
อืม
ไม่ติดยาเรียนหนังสือนั่นคือ normal เรา
อืม อืม normal ของเราอ่า
แต่เขา normal ก็คือการสูบบุหรี่อ่าต้องกินบุหรี่ต้องต้องกินต้องติดยาต้องแบบต้องแบบเออต้องนักเลงอะไรเงี้ยคือนี่คือ
มึงต้องดูดบุหรี่ไอ้กินกระท่อมบ้างนิดนิดหน่อยหน่อยอะไรเงี้ย อ่าใช่ใช่ใช่ เป็นนักเลงบ้างอะไรเงี้ยนิดหน่อยอืม
normal เขาเพราะฉะนั้น
อะไรเงี้ย
normal ตรงนี้มันไม่เหมือนกันอ่า
ใช่อันที่สามก็เป็นปัจจัยทางครอบครัวก็มีผลเช่นอยู่ในครอบครัวที่ใช้ความรุนแรงหนักๆพ่อแม่ตบตีกันทุกวันอะดูดบุหรี่ก็ตบตีอะไรหนักกว่าตบตีหนักกว่าดูดบุหรี่ติดยาเฮ้ยเล็กน้อยพ่อแม่กูหนักกว่าอีกแล้วเด็กก็เครียดก็จะไปทางนั้นแล้วจะไปปรึกษาอะไรได้อะไรเงี้ยนะมันก็จะจะประมาณนั้น
อืม อืม คนที่ติดยาโดยส่วนใหญ่มักจะเริ่มด้วยบุหรี่
อืม บางคนก็สูบแต่ยายาบ้าอย่างเดียวบุหรี่ไม่สูบก็มีบุหรี่เนี่ยมักจะเป็นตัวเริ่มต้นของยาเสพติด
เด็กเห็นพ่อสูบบุหรี่ฉันจะสูบ
มีผลเลยอันนั้นก็อาจจะเป็นทั้งสามปัจจัยเลยพ่อเนี่ยติดบุหรี่ง่ายก็อาจจะ genetic แล้วหนึ่งใช่ไหมสิ่งแวดล้อมทำให้รู้สึกว่าเออเป็นเรื่องปกติเอาสองอ่ะตัวอย่างสามกลายเป็นว่าโอเคคือถ้าพ่อแม่ในครอบครัวใช้บุหรี่เนี่ยมันก็ลูกก็โอกาสที่จะใช้ก็
แล้วแล้วถ้าแบบว่าฉันเคยสูบบุหรี่พอมีลูกอย่างเงี้ยเออฉันก็เห็นลูกฉันไม่อยากลูกฉันสูบบุหรี่แล้วก็สักอายุเท่าไหร่ดีที่แบบไม่ควรสูบบุหรี่เฮ้ยพ่อแม่ควรจะต้องเลิกละ
ก็เยอะกว่า จริงๆพอเด็กจำความได้นะมันก็ไม่ควรละสามขวบสี่ขวบเราก็จะเริ่มจำภาพพอจำภาพได้มันก็จะตัวแล้วแหละยาเสพติดทุกตัวเนี่ยการที่จะหยุดเนี่ยปัจจัยข้อที่หนึ่งเลยสำคัญที่สุดคือความตั้งใจ
อืม
คุณตั้งใจจะหยุดหรือเปล่านะถ้าความตั้งใจสูงเนี่ยโอเคไม่ต้องช่วยอะไรเลยหยุดได้
อืม ถ้าเราไม่อยากให้ลูกเราติดยาเสพติดอ่ะ
อืม
มันควรจะเริ่มจากเราก่อน
อ่าใช่อันนี้ใช่
จากคนเป็นพ่อเป็นแม่คือถ้าเราสูบบุหรี่เราควรที่จะเลิกโดยส่วนใหญ่ติดยาเสพติดมันก็เริ่มมาจากบุหรี่เขาดูว่าบุหรี่เป็นเรื่อง
อืม
normal แต่ให้ยาเสพติดมันเป็นเรื่องของ normal ไปด้วยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเราไม่อยากให้ลูกเราติด
อืม อืม
ยาพวกนี้เราควรจะเริ่มที่เรา
มันก็เริ่มที่เรามันก็ควรเริ่มที่เราใช่อันนี้เห็นด้วยเห็นด้วย
ใช่ไหม เราควรจะเป็นตัวอย่างที่ดีว่าไม่ใช่ว่าเราสูบบุหรี่แต่บอกให้เฮ้ยอย่าสูบบุหรี่นะเดี๋ยวมันบุหรี่มันสิ่งไม่ดีแต่บุหรี่คานิ้วอยู่อย่างเงี้ย
อืม อืม อืมคำพูดเราก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์ถ้าเมื่อไหร่เราพูดในสิ่งที่เราทำไม่ได้เนี่ยมันก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์ละไม่มีประโยชน์ไม่มีอิทธิพลที่จะเปลี่ยนอะไรได้
แล้วแล้วถ้าเป็นพ่อแม่จะบอกว่าหมอผมไม่มีเวลาไปดูลูกกลัวลูกจะไปติดบุหรี่คือแบบเราความสัมพันธ์แบบตอนเช้าก็ออกไปกลับมาค่ำไม่มีเวลาให้ลูกอย่างเงี้ยแบบนี้มันจะมีผลต่อให้ลูกเราจะติดบุหรี่ติดยาเสพติดไหมคือเราไม่สูบบุหรี่นะบุหรี่เราเป็นคนดีมากมันจะมีโอกาสให้ลูกเรามีโอกาสติดยาเสพติดหรือบุหรี่พวกนี้ไหม
อืมไม่มีเวลาไม่มีเวลา อืม จริงๆคำถามนี้ดีมากก็คือความสัมพันธ์เนี่ยมีผลในการที่จะป้องกันยาเสพติดเหมือนอ่าเหมือนที่พูดความสัมพันธ์นะทีนี้ถามว่าความสัมพันธ์แบบไหนที่ทำให้ที่ดี
อ่าใช่เพราะเมื่อกี้บอกว่าความสัมพันธ์อ่ะอ่า ใช่ใช่
เวลาที่มีประสิทธิภาพเนี่ยมีสองอย่างมีเวลามากพอ
อืม
และมีปฏิสัมพันธ์ที่เพียงพอสองอันเนี้ยมันต้องคู่กันเวลาที่พอเนี่ยมันก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าขนาดไหนถึงจะพออ่าอย่างน้อยๆเนี่ยมันควรจะมีเวลาที่คุยกับลูกเนี่ยชั่วโมงสองชั่วโมงต่อวันช่วงที่เด็กเครียดพ่อแม่ควรอยู่กับเขาเราหลายคนเนี่ยชอบที่จะอยู่กับลูกช่วงที่เขาสบายใจตอนที่เขาทุกข์เนี่ยเราก็ไม่ค่อยอยากฟังโดยเฉพาะผู้ชายนะ
อืม อืม
ถ้าแบบเฮ้ยลูกเครียดเอาไปคุยกับแม่ไปคุยกับแม่
อืม
ทีนี้ปฏิสัมพันธ์ปฏิสัมพันธ์คืออะไรคือมีการพูดคุยกันเราจะรู้ได้ยังไงว่าความสัมพันธ์มันดีผมมีวิธีง่ายๆนะส่วนตัวผมก็คือว่าเฮ้ยเขามีอะไรเขาเล่าให้เราฟังหรือเปล่า
อืม แล้วมีกิจกรรมอะไรที่อยากจะแนะนำเพื่อเพิ่มปฏิสัมพันธ์ในครอบครัวเพราะบางทีแบบนึกไม่ออกอะ
อืม อืม ที่จริงมีหลายอย่างนะอ่าต้องเล่นด้วยกัน
อืม
แล้วก็แล้วก็คุยกัน
อืม
ผมที่ผมชอบที่สุดผมชอบอ่านนิทานสอนเรื่องการอ่านหนึ่งทำให้ลูกรักการอ่านสอง
อืม
ทำให้ลูกอดทนที่จะรอได้สมมติดู
อืม
YouTube เนี่ยมันจะแบบข้อหมดเลย
อ่าเห็นทันทีปุ๊บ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 
แต่นี่โอเคแต่นี่คือช้าๆค่อยๆไปเด็ก
ค่อยๆไปค่อยๆไป
แล้วก็ฝึกจินตนาการ
และในนิทานมันก็มีแบบ
มีเรื่องราว
ศีลธรรมเรื่องศีลธรรมจริยธรรมหรืออะไร
ใช่ใช่ ใช่ใช่แล้วก็ต้องทำให้มันสนุกเพราะฉะนั้นไอ้ความผูกพันเหล่านี้คอยปกป้องลูกๆเรารักเรารักตัวเองแล้วก็ไม่กล้าที่จะทำอะไรที่ไม่ดีทั้งหลาย
อืม อืมสุดท้ายนี่อยากจะฝากอะไรไหมครับ
ฝากกำลังใจสำหรับคนที่ใช้ยาเสพติดแล้วก็ตั้งใจจะเลิกนะเราเลิกได้วันสองวันก็ถือว่าสำเร็จละ
อืม
เผลอใหม่กลับใหม่เดี๋ยวก็กลับมาเลิกใหม่นะก็ก็เป็นกำลังใจมันยากมากเราอาจจะไปเผลอไปใช้เนี่ยด้วยอุบัติเหตุด้วยอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าโอเคมันมันยากมากเลยนะก็ก็เป็นกำลังใจให้ผู้ป่วยยาเสพติดทุกรายที่ต้องการเลิกแล้วก็ขอให้คนรอบข้างก็ช่วยๆให้กำลังใจนะครับแล้วก็กำลังใจนี่แหละจะเป็นต้นทุนในการที่จะทำให้เขาเนี่ยเลิกได้สำเร็จนะครับ
อืม โอเคครับก็นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะครับในการที่เราจะเลี้ยงลูกยังไงให้เราลูกเราไม่ติดยาเสพติดหรือบุหรี่นะครับอย่างแรกก็คือเราก็ต้องให้รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าขึ้นมาแล้วก็ความสัมพันธ์ในครอบครัวกำลังใจนะครับหรือว่ากฎเกณฑ์ต่างๆต้องมีความสัมพันธ์กันที่ดีความรักในครอบครัวแล้วก็ตัวอย่างการที่เราไม่อยากให้ลูกเราติดยาเสพติดเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากตัวเราที่เป็นพ่อแม่เนาะขั้นต่อไปก็จะเป็นเรื่องของสังคมถ้าเรามีสังคมที่ดีเราสร้างสังคมให้ลูกที่ดีลูกก็จะเป็นคนดีได้นะครับแล้วก็การเรื่องของนโยบายนะครับที่ แต่ละชุมชนได้สร้างกันขึ้นมาเพื่อให้มีการควบคุมเนาะกฎเกณฑ์ต่างๆเพื่อให้วัยรุ่นเราได้สามารถที่จะอะไรอยู่ในร่องอยู่ในรอยให้มันเหมาะสมและเพื่อจะได้ดำรงชีวิตดีขึ้นและก็ห่างไกลยาเสพติดนะครับวันนี้ก็เป็นการพูดคุยอาจจะได้อรรถรสกันพอสมควรแล้วนะนะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมีอีกมีคำถามมาถามหมอกิฟลันอีกนะครับถ้าอยากรู้เรื่องอะไรฝากติดตามคลิปหน้าเลยนะครับสำหรับวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพจของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ